สวัสดีครับท่านผู้ชม การบ้านการเมืองตอนนี้มันมีแต่สองปอ มีแต่สามปอสองปอตอนนี้สองปอกำลัง ถูก พูดถึงอย่างมาก ในศึกเลือกตั้งคราวนี้ ในการจะแย่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีซึ่งมีหนึ่งที่ มีหนึ่งที่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ คนน้องพลเอกประยุทธ์ก็อยากจะเป็นต่อ คนพี่ก็บอกขอลุงก่อนลุงก่อนลุงแก่แล้วขอลุงเป็นบ้างไงเฮ้อมันถึงไม่ยอมไง ไม่มีการยอมกัน เวลานั่งคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าวันก่อนนั่งคุยกันแค่ห้านาทีวงแตกครับท่านผู้ชม วงแตก นะ บิ๊กตู่ก็ออกมาก่อนด้วยสีหน้าที่มึนตึงด้วยสีหน้าที่ ที่ไม่ค่อยสบายใจอะไปคุยกับลุงป้อมคราวนี้ มันมีเรื่องที่ลุงป้อมไปปาดหน้าหลายจังหวัด ก่อนที่ประยุทธ์จะเสด็จเอ้ยก่อนที่ประยุทธ์จะ ไปเยี่ยมประชาชน ลุงป้อมไปก่อนไม่บอกใครล่วงหน้าบางทีลาการประชุมคณะรัฐมนตรีไปก่อนประยุทธ์ก็ไม่รู้ว่าป้อมไปไหนก็โทรศัพท์ไปถามอยู่ไหนตอนนี้เอ้ามาราชบุรี นี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเหมือนกับวิวาทะกันครับ หมายกำหนดการที่ ลุงตู่เนี่ยจะไปเปิดงาน ตรุษจีนที่จังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา ก็เป็นที่รู้กันอยู่ครับ นะที่ไปคราวนี้ก็จะไปคุยกับสสพลังประชารัฐกล่อมให้มาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ นะมีสองคน ให้ย้ายมาอยู่รวมไทยตั้งปรากฏว่าไงปรากฏว่า พี่ป้อมไปก่อนเลย ลาประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่สิบเจ็ดมกราคมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดิ่งไปเลยที่บ้านคุณวิวัฒน์นิติกาญจนานายกอบจราชบุรี ซึ่งคุณวิวัฒน์เนี่ยเป็นสามีคุณบุญยิ่ง คุณบุญยิ่งเป็นสสราชบุรี เรียกว่าเป็นบ้านใหญ่แห่งเมืองโอมังเออเนี่ยเมืองเมืองโอ่งว่างั้นเถอะ เมื่อไปถึง ก็ คุยกันเลยแหมยังรักกันอยู่ไหม แน่นอนคำตอบที่ได้ยังรักลุงอยู่ยังรักลุงอยู่ แค่นี้ ก็เหมือนกับเป็นคำมั่นสัญญาเป็นการล็อกคอว่าเฮ้ยต้องอยู่ด้วยกันนะ นี่ลุงป้อมไปพูดค่ะกลับจากราชบุรีลุงป้อมไปไหนมาประชุมพรรคช่วงบ่าย แล้วชิงประกาศนโยบายบัตรคนจนบอกว่าต่อไปนี้ไม่ได้ให้สองร้อยไม่ได้ให้สามร้อยบาทแล้วเอาไปเลยเจ็ดร้อยบาท ปรากฏว่าลิ่วล้อของพลเอกประยุทธ์ ที่ชื่อรัฐมนตรีแดกธนกร ถึงก็ออกมาบอกว่าไอ้บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจริงๆเนี่ย มันเป็นแนวคิดของลุงตู่ตั้งแต่ปีห้าเก้านู่น แล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ยเรื่องดีๆอย่างเงี้ย พรรครวมไทยสร้างชาติจะสานต่อแล้วพลังประชารัฐมาชิงเอาไปทำไม ปรากฏว่าวันนั้นวันที่สิบเก้านะพอมาวันที่ยี่สิบลุงป้อมเอาอีกลงไหนไปพิษณุโลกครับสองแคว ไปกับสันติพร้อมพัฒน์เลขาพรรค ตัดหน้าลุงตู่ไป ตัดหน้าลุงตู่ไปเลยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นการตัดหน้ากันดื้อๆครับ ตัดหน้ากันดื้อๆคือไปพิษณุโลกเนี่ย ก็ จะไปจับมือมนชัยวิวัฒนาถนายกอบจพิษณุโลก ไปวางตัวผู้สมัครพิษณุโลก ให้กับพรรคพลังประชารัฐ เป้าหมายที่สองก็คือไปไหนอีก ไปนครสวรรค์ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาไปเปิดตัวผู้สมัครหน้าใหม่ที่จะลงชนกับสัญญานินสุพรรณสสนครสวรรค์เขตสาม สัญญานี่ก็เป็นเด็กปั้นของเสหิ เสหิคนดังแห่งยุคคนดังในทางการเมืองตอนนี้ใครๆก็รู้จัก ใครๆก็รู้จัก พันโทหิมาลัยผิวพรรณ โดยจะทิ้งพลังประชารัฐมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติคือเดินตามเสหิ ก็ไม่เป็นไรนี่เดินตามลูกพี่เขาลูกพี่ใจดีด้วยเสหิใจดีนะครับ ทีนี้ลุงป้อมแกไปนครสวรรค์เนี่ย เป้าหมายจริงๆก็คือไปวางแผนสู้กับรวมไทยสร้างชาติโดยเฉพาะ นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ พอมาวันที่ยี่สิบสอง นะวันที่ยี่สิบสองมกราคม คือเมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวันชิวอีกครับเทศกาลตรุษจีน ลุงตู่ก็ออกหมายกำหนดการว่าวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบสองวันชิวอีกเนี่ย จะไปไหว้พระที่วัดเล่งเนยยี่ และพบปะประชาชนย่านเยาวราชในตอนเย็นๆแดดร่มลมตก นะมีทีมงานชุดใหญ่ไปรอแล้วมีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรคไปรอแล้ว นะสมาชิกพรรคไปรอแล้ว ปรากฏว่ายังไม่ถึงแดดร่มลมตกครับท่านผู้ชม บ่ายโมงครึ่งแค่นั้นเองลุงป้อมก็เดินก็งอกกะแงกกะงอกกะแงกไปปรากฏตัวที่เยาวราช ไม่มีหมายกำหนดการไปเงียบๆครับ ไปเงียบๆนะ ไปเงียบๆไม่มีหมายกำหนดการล่วงหน้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไปไหว้พระ ไปทำบุญบริจาคที่มูลนิธิเทียนฟ้า จากนั้นก็มาเดินทักทายประชาชนอย่างเป็นกันเอง ไอ้ตรงเนี้ยครับที่คนเขาบอกเฮ้ยลุง ไปบริจาคงั้นนะมีความผิดหรือเปล่าช่วงนี้มันอยู่ช่วงเลือกตั้งลุงเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วก็มีแนวโน้มจะลงสมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง ปรากฏว่า สื่อเขาตั้งให้ลุงป้อมเป็นจอมปาดครับปาดหน้าจอมตบปาดหน้าบิ๊กตู่ ปาดหน้าลุงตู่ลุงป้อมเป็นจอมปาด นะไปที่นู่นปาดที่นี่ไปที่นี่ปาดที่นี่ พอมาวันรุ่งขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์เขา ไปเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงในช่วงบ่าย เสร็จการประชุม ลุงตู่ก็ถือเอกสารผลการประชุมเดินมาที่โพเดียม มาเหมือนก็จะมาแถลงที่โพเดียม เสร็จแล้ว ก็วางเอกสารที่จะแถลง เกี่ยวกับการประชุมสภามาสภาความมั่นคง แล้วเสร็จแล้วก็เดินออกไปเฉยๆว่าการแถลงข่าวจบแล้วนักข่าวเงงกันไอ้งงกันไปแถวหมดครับเฮ้ยนี่เป็นการสัมภาษณ์แบบไหนวะเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์แบบใหม่ ผมวางเอกสารฟัง การ นะแถลงข่าวจบแล้วครับ ไปอ่านกันเอาเอง คืออารมณ์เสีย หลายคนก็มาคิดว่าเฮ้ยอีอารมณ์เสียจากไหนวะเนี่ย จากโพไทยรัฐไง โพไทยรัฐจำได้ไหม ที่ออกมาเมื่อสองสามวันนะ ทำให้อารมณ์เสีย เพราะโพไทยรัฐนี่เขาสำรวจทั่วประเทศโดยผู้สื่อข่าวของเขาเขามีทุกอำเภอมีทุกจังหวัด จังหวัดละหลายสิบคน เขาลงพื้นที่จริงๆไม่ใช่ไปทำโพแบบโพป่าช้าสิบเอ่อพันกว่าคนสองพันคน แล้วเขาออกไปสำรวจเป็นโพครั้งแรกของเขานะครับ เขาบอกว่าขั้วฝ่ายค้านเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาติและพรรค ฝ่ายประชาธิปไตยอย่างพรรคน้องใหม่อย่างของผมเนี่ย รวมใจไทย ซึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแต่กำลังจัดเรื่องภายในอยู่การประชุมใหญ่อะไรแล้วก็จะเริ่มตีฆ้องร้องป่าวหาเสียงกัน เขาบอกเลยโพไทยรัฐเขาบอกว่าฝ่ายประชาธิปไตยอย่างพวกผมเนี่ย มีประชาชนจะเลือก แปดสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ พอมาฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน แปดสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะรวม พรรคต่างๆที่ยืนหยัดอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย แปดสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ พอมาพรรคร่วมรัฐบาลนี่หกพรรคครับท่านผู้ชม หกพรรคมีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติพัฒนากล้าชาติไทยพัฒนา นะรวมหัวกันแล้วได้ สิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลังแตกพึ่งลังแตกเลย แล้วมันคืออะไรสสในสภามีห้าร้อยคน พรรคฝ่ายค้านจับขั้วกันแล้วได้ แปดสิบสี่จุดสองเก้า แปลเป็นสสในห้าร้อยคน สี่ร้อยยี่สิบคน พรรคร่วมรัฐบาลที่มีลุงตู่นำทีมเนี่ย หกพรรคเนี่ย ได้ห้าสิบห้าคนจากการทำโพลของไทยรัฐคราวนี้ เหลือโควต้าอีกยี่สิบห้าคนเนี่ย ไทยรัฐเขาว่าไงเขาบอกอันเนี้ยจะเป็นโควต้าของพรรคใหม่ พรรคใหม่จะเป็นตัวแต่ตัวแปรทางการเมืองครับ โอ้โหทำให้ หัวหน้าพรรคร่วม รัฐบาล จับค่ายครับ บางคนต้องกินยาระงับประสาท บางคนเป็นแพนิคอยู่แล้ว บางคนสารเคมีในสมองปั่นป่วนเลยครับ เนี่ย ก็เลยต้องแย่งชิงคะแนนกันกลายเป็นลุงปาดอย่างที่ว่าประยุทธ์ไปไหนกูปาดหน้าไปก่อนประยุทธ์ไปไหนกูปาดหน้าไปก่อนเพราะนายก นายกไปนายก เสียเปรียบเพราะจะไปไหนเนี่ย เขามีหมายกำหนดการไว้ก่อนลุงป้อมเฮ้ยวันนี้มึงไปนี่กูไปซะก่อนไปราชบุรีกูไปก่อนไปจะไปพิษณุโลกใช่ไหมกูไปก่อนไปนครสวรรค์กูไปก่อน จะไปเยาวราชเฮ้ยไปตอนไหนไปตอนเย็นกูไปแม่งบ่ายโมงครึ่งก่อน นี่จอมปาดครับ ลุงตู่ก็รู้ ว่าป้อมเนี่ย พี่ป้อมของเขาเนี่ยหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีแนวโน้มจะจัดรัฐบาลร่วมกันกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งจะเป็นไปได้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยขมิ้นกับปูนมันจะรวมกันได้ไหมแฟนคลับเพื่อไทยจะยอมไหม นะแล้วจะเอาพรรคก้าวไกลมาเนี่ยเขามาไหมเขาไม่มาเขาประกาศแล้วเขาไม่ร่วมกับพรรคสืบทอดอำนาจเผด็จการ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยกลายเป็นอารมณ์บ้อจอย ของนายกลุงตู่ บ้อจอยยังไงบ้อจอยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานซืนนี้ นะสามคนปิดห้องคุยกันคุยกันห้านาทีวงแตกครับ วงแตก ลุงป้อมเดินออกมาก่อนเลยคลึงกึกกึกกึก โยกเดินออกมาโยกออกมาก่อน มีเสียงบ่นกับคนที่มารอรับว่าเฮ้ย มันหาว่ากูปาดหน้านายกเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่กูไปไหว้พระที่มูลนิธิเรียนเทียนฟ้าที่ที่ตุจีนน่ะ เออวันอาทิตย์น่ะไปไหว้ไหว้พระที่มูลนิธิเทียนฟ้าก็ไหว้ประจำอ่ะทำบุญมาตลอด เสร็จแล้วลุงก็ก็เดินทางออกทำเนียบจอมปาดนะลุงปาดก็ออกจากทำเนียบไป นะขณะที่ลุงตู่และลุงป๊อกก็เดินตามออกมาไล่เลี่ยกันแล้วก็แยกไปคนละทางหน้ามึนเลยครับ นะเพราะพี่จะเป็นนายกคนที่สามสิบน้องก็ไม่ยอมครับ นี่คือเรื่องราวของเรือโป๊ะ ที่ตอนนี้มันแตกแล้วท่านผู้ชม มันแตกแล้วจริงๆครับ นี่คือรายการ บุญรวีตีข่าวที่เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันหน้าจอนะครับ ก็คือเบต้าวัน ตอนนี้โปรโมชั่นยังเหมือนเดิมซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ยังเหมือนเดิมครับโทรศัพท์เข้ามาได้ add ไลน์เข้ามาได้ นะ add ไลน์เข้ามาได้สอบถามได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน อย่างน้อย ในระยะนี้คนเป็นโควิดเยอะแต่ตัวเลขรัฐบาลเขาไม่เปิดเผย เขาไม่เปิดเผย เขากลัวคนตกใจและกระทบการท่องเที่ยวแต่เอาละเราต้องดูแลตัวเองเราไว้ก่อนอย่างน้อยก็สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย นะโดยธรรมชาติ และสารสกัดจากยีสต์ขนมปังจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเยี่ยมยอดและก็เป็นสารสกัดที่เข้มข้นสั่งเข้ามาให้โรงงานที่เป็นระดับ จี เอ็ม พี โรงงานมาตรฐานที่เขาผลิตยาออกนอกเนี่ย เป็นผู้บรรจุในแคปซูลขวดนึงมีหกสิบเม็ดนี่อย่างนี้ครับขวดละหกสิบเม็ด ซื้อสี่ขวดอย่างเงี้ย หกสิบแคปซูลนะซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดโปรโมชั่นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่เรารัดเอาเปรียบประชาชนแถมฟรี แถมฟรี หนึ่ง กระปุกว่างั้นฮะหนึ่งขวดซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดยังเหมือนเดิมนะสำหรับ ลิซ่าเบต้ากลูแคน ก็ เป็นแบรนด์คล้ายๆกับแบรนด์ลังนกอย่างเงี้ยนะครับ ผมใส่ไว้กล่องนึงมีสี่โหล มีสี่โหล ขายท่านสองโหลนะกล่องอ่ะอีกสองโหลแถมฟรี อ่าราคาไม่แพงหลักพันฉลองปีใหม่เหลืออีกแค่ห้าสิบกล่องเท่านั้น อีกห้าสิบลังเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับท่านผู้ชมอ่ะโทรศัพท์เข้ามาแอดไลน์เข้ามาตามหมายเลขนี้วันนี้บุญรวีตีข่าวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม